วันนี้ผักเราก็กินได้แล้วนะจ๊ะ มาปลูกผักไว้กินกันจ้า ผักโตแล้ว วันนี้เราจะมาทำก๋วยเตี๋ยวกินจ้า ทำก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นแบบง่ายๆนะจ๊ะ ไม่ต้องไปซื้อกิน ทำเป็นหม้อเลยนะจ๊ะ ก็มีสันคอหมูนะจ๊ะ มีเครื่องยาตุ๋น รากผักชี มีกระเทียมนะจ๊ะ มีเครื่องตุ๋น มีซีอิ๊ว มี ฝาเขียว มีซุปก้อนนะจ๊ะ มีผักกาดหอม มีคะน้าลวกนะจ๊ะ มีเส้นใหญ่ มีเส้นหมี่นะจ๊ะ มีกระเทียมเจียวน้ำปลา มีน้ำส้มสายชู น้ำตาลพริกป่นนะจ๊ะ หากินง่ายๆ สไตล์ก๋วยเตี๋ยวบ้านนอกนะจ๊ะ ก็อร่อยนะจ๊ะ น้ำเข้มข้นนะจ๊ะ มาตุ๋นสันคอกันจ้ะ หั่นสันคอเป็นชิ้น แล้วก็เอาลงไปตุ๋น ตุ๋นนานก็ไม่แข็งนะจ๊ะ เป็นสันคอ ตุ๋นแล้วก็นุ่มดี ใส่หัวไชเท้าด้วยนะจ๊ะ ตุ๋นหัวไชเท้าลงไปด้วย ใส่ซีอิ๊วฝา เขียวลงไป ชิมรสน้ำตาลนิดหน่อยนะจ๊ะ ชิมรสอร่อยแล้วก็มาลวกเส้นนะจ๊ะ อันนี้ก็ลวกเส้นนะจ๊ะ คนป่วยอยากกินนะจ๊ะ อันนี้คนป่วยยังไม่หายก็อยากกินนะจ๊ะ ทำเองกินเองนะจ๊ะ ทำเองกินเองนักเลงพอนะจ๊ะ นี่เสร็จแล้วนะจ๊ะ ก็ใส่พริกป่นน้ำตาลน้ำส้มน้ำปลา ใส่ลงไปนะจ๊ะ แล้วก็ใส่กระเทียมเจียวลงไปข้างล่างนะจ๊ะ มีผัก มีก๋วยเตี๋ยวเส้น มีหมูตุ๋นนะจ๊ะ กินได้แล้วนะจ๊ะ ก๋วยเตี๋ยวง่ายๆสไตล์บ้านนอก กิน ตะกี่ชามก็กินไปนะจ๊ะ เสียตังค์นิดเดียวเองนะจ๊ะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ในบ้านไม่ได้ซื้ออะไร นอกจากซื้อหมูมา ซื้อหมูมานิดหน่อยนะจ๊ะ นี่ซื้อสันคอมาก็กินได้แล้วนะจ๊ะ กินให้ดูอร่อยมากๆนะจ๊ะ ก๋วยเตี๋ยวง่ายๆ ไม่ต้องไปซื้อที่ไหนนะจ๊ะ ชามละสามสิบสี่สิบบาท แพงเกินไปนะจ๊ะ นี่ลงทุนไม่ถึงร้อยก็ได้กินกัน หลายชามเลยนะจ๊ะ ของอะไรก็ต้องทำกินเองให้ได้นะจ๊ะ ชามนี้เป็นชามเส้นหมี่นะจ๊ะ เส้นหมี่ กินง่ายๆกันอร่อยอร่อยนะจ๊ะ ขอบคุณมากนะจ๊ะ ที่ติดตามรับชมนะจ๊ะ สวัสดีจ้า